พุธทอล์คพุธโทรอย่าลืมโทรนะ
คุณเอฟสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอฟอายุเท่าไหร่คะ
ยี่สิบสี่ค่ะ
จ้าวันนี้เอฟมีอะไรคะ
ยี่สิบสี่
พอดีมีเรื่องคาใจมาหลายวันแล้ว
โอ้
วันนี้อยากจะมาถามพี่ๆว่าที่หนีบปูหนูผิดอะไรคะ
เอาที่หนีบปูอะว่าไงฮะ
ค่ะคือเรื่องมันมีอยู่ว่า
อะไรนะ
ที่หนีบปูไง
เอิมเพื่อนสนิทของพ่อเนี่ยเขาจัดงานปีใหม่วันที่สิบแปดนี้ แล้วเขาอ่ะเชิญครอบครัวเราไปในงานอ่ะจะมีประมาณสิบคนค่ะ
จ้ะ
หนูก็เลยถามพ่อว่าเอองานอ่ะเป็นแบบไหนอะไรยังไงเราจะได้เตรียมพร้อมเตรียมตัวให้งานมันดูโอเคอะไรอย่างนี้แล้วพ่อก็เลยบอกว่าทุกคนอ่ะจะเอาอาหารไปแชร์กัน feel แบบหนังฝรั่งที่มีเพื่อนไปบ้านปาร์ตี้กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอาอาหารไปคนละอย่า
แล้วก็ อืม
ใช
งมากินด้วยกัน
่
ไก่งวงไก่งวง
ค่ะ เอออ่ะค่ะแล้ว
ใช่ เราก็เลยคุยกันว่าเออเราจะเอาแบบพวกอาหารอิตาลีไปไหมสปาเกตตี้พิซซ่าสั่งแบบ take away แล้วเอาไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อ่า
ใช่แล้วก็เลยแบบตกลงกันว่าโอเคเราจะเอาวันนั้นไปแล้วคราวเนี้ยพ่อก็เลยบอกว่าเจ้าบ้านอ่ะเขาเลี้ยง lobster กับปูขนนะเราก็เลยบอกอ้องั้นเดี๋ยวเราอ่ะเอาที่หนีบปูไปนะ
อ่าเอาไว้แกะไง
ใช่ใช่แล้วพ่อกับแม่อะก็ขำหนักมากเลยกับสิ่งที่เราพูดว่าจะเอาที่หนีบปูไปตอนนั้นเรางงว่าแบบเออเขาขำอะไรเนาะ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย
คือพ่อเราเองเลยแหละที่ขำเหรอ
ใช่
เออ
แล้วพ่อก็เลยบอกว่าเอออย่าเอาไปเลยมันดูไม่มีมารยาทเหมือนเราแบบตั้งใจจะไปกินปูอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อคือคือพ่อมองว่าโอ้โหอยากกินถึงขนาดพกที่หนีบมาเองเลยเหรออย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ซึ่งเราอ่ะไม่ชอบกินปูขนาดนั้นด้วยซ้ำ
เอาไปเผื่อเผื่อมันจะได้กินกันง่ายขึ้น
ใช่ ใช่
โอ้โหคิดกันคนละมุม
ก็ ก็เลยเล่าเจตนาให้พ่อฟังตอนนั้นว่าเอองานเขาอะจัดที่บ้านเนาะบ้านคนเราอะจะมีที่หนีบปูสักกี่อันเชียวมันก็น่าจะมีสักอันสองอันแหละแต่คนอะไปประมาณสิบกว่าคนเลยนะถ้าทุกคนกินปูล่ะทุกคนก็ต้องรอนานไหม
เออ เออ
หวังด
เพราะว่ามี
ี
หวังดีหวังดี
ปูอะแค่หนึ่งถึงสองอันใช่เจตนาเราคือหวังดีค่ะแต่ถ้าเราเอาไปอีกอันนึงเนี่ยมันจะกลายเป็นสามอันแล้วการหมุนเวียนที่หนีปูเนี่ยก็จะไวขึ้นทุกคนจะได้กินไวขึ้น
หวังดี หวังดี หวังดีอืม แต่พ่อกับแม่เนี่ย
ใช่
บอกเราก็ไม่ได้เอาปูไปนะลูกเออเอาไปทำไมเอ่อเออ
ไม่เข้าใจเลย ใช
เขาเออ
เขาก็แบบไม่เก็ตกับสิ่งที่เราอธิบายแล้วเขาก็ขำหนักอีกแล้วหลังจากที่เราอธิบายเจตนาของเราไป
อืม
เขาก็บอกว่าถึงอธิบายไปอ่ะก็ไม่เข้าใจหรอกลองไปเล่าให้คนอื่นฟังให้คนอื่นอธิบายเอาละกันอาจจะเข้าใจมากกว่า
โอเค ก็เลยเป็นที่มาของวันนี้
ก็เลยโทรมาเล่าให้พวกเราฟัง
เราก็ให้พุทธเรียนตัดสินกันว่ามันผิดไหมที่เอาที่หนีบปูไป
ตอนนี้มีคนพิมพ์เข้ามาว่ามีเหตุผลนะช่วยชี้แจงมาด้วยว่าฝั่งไหนมีเหตุผล
ฝั่งไหนที่มีเหตุผล
พ่อหรือว่าเป็นเอฟ
คือนี่มองในมุมพ่อแม่ออกว่า เพราะว่าเนื่องจากว่ามันเป็นอาหารที่เขาเตรียมกันมาเองถูกไหม
ใช
แสดงว่าบ้านเอฟอะอู้ตาย
่
คือเตรียมตัวขนาดนั้นเพื่อจะมากินปูอะ
คือการที่เราไปแล้วถือถือที่หนีบไปเนี่ย
ใช่
ต่อให้มีพิซซ่าอะไรอยู่ในมือเนี่ยมันก็เข้าใจมุมผู้ปกครองที่คิดว่า
ว่า ตายบ้านนี้
ใช่แต่ว่าเรา
มีความตั้งใจจะไปกินปู
เออเหมือนตั้งใจกินไปไหม
ใช่คือ
อืม
คือเราอะไม่ได้กะเอาไปแล้วไปวางโป้งให้เขาเห็นเลยอะไรอย่างนี้แต่ว่าคือสิ่งที่เราคิดอะคือเราแค่พกไปดูสถานการณ์ก่อนซิว่าแบบเออการหมุนเวียนมันเป็นยังไงหรือว่าเขาอาจจะแกะให้แล้วเราก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเขายังไม่แกะให้
ใช่
อืม
เราก็มีสำรองนะเผื่อทุกคนอะไรอย่างเงี้ยแล้วค่อย
คือเราเป็นคนรอบคอบนะ
มาใช่คือเป็นคนรอบคอบแต่พ่อแม่ไม่เข้าใจสิ่งนี้ค่ะ
ใช่ใช่เรายี่สิบสี่นี่เจนอะไรเจนซี
ใช่เจนซีค่ะ
คุณคุณพ่อคุณแม่ล่ะเป็นเป็นเจน
คุณพ่อคุณแม่
X พี่หอมเนาะ เจน X พี่หอม
ใช่ใช่ค่ะ
จะมา Gen X พี่หอม น่าจะเป็น Gen X ร่วมกับ Baby Boomer อันนี้และนี่คือ
อ๋อโอเคโอเค
X ร่วม
โอเคโอเคคือชอบทีไรเวลาเขี่ยหอม
Y เออ
Gen X มันจะมีปฏิกิริยาตลอดเลย
ไม่ได้ขึ้น
ไม่ได้ไม่ได้
ต้องถามว่าบ้านสนิทกันมากไหม
อ่า
คือเขาเป็นเพื่อนสนิทกับคุณพ่อค่ะ
แต่เหมือนว่าหนูอ่ะเป็นเด็กที่ไปบ้านไปมาหาสู่บ้านเขาบ่อยไหม
สนิทไหม
อ๋อ
เออ
คือตัวหนูอะไม่ได้ไปกับเขาบ่อยแต่ว่าเคยไปเคยเจอกันเคยคุยกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ได้แบบถึง
อืม
ไม่ได้สนิท
ขั้นว่าสนิทมาก
เพราะว่าถ้าสนิทมันจะกลายเป็นเรื่องน่ารักสำหรับนี่นะ
อ่ะ ถ้าสนิทโอเคอ่ะสมมุติ
อืม
ใช่แบบ
ว่าเนี่ยพาครอบครัวไปบ้านโบแล้วถือที่หนีบปูไปเผื่อโอเคไม่มีปัญหา
ใช่เขาก็จะแซวว่าเออแบบโอ๊ย
วางมาเผื่อเป็นไงรอบคอบ
เออ ใช่ อ่ะลุกเตรียมพร้อมนะอะไรอย่างเงี้ยน่ารักไป
เออ ใช่แต่ว่ามันต้องสนิทกันแล้ว
แต่แต่แต่นี่เขาบอกเขาแอบแอบเอาไปไง
ใช่
เขาไม่ได้ไปชงชาม
แต่ถึงเวลาใช้ก็รู้อยู่ดี
แต่คือคนที่จะต้องทำคือพ่อถูกป่ะถ้าสนิทกันพ่อต้องเป็นคนถือไป
อ่าอ่า ใช่
ถ้าพ่อถือไปไม่น่าเกลียด
เออพ่อถือ
แต่ถ้าอยู่ดีมีลูกคนหนึ่งถือที่หนีบปู
ลูกมึงจ้องจะกินปู
แต่
มันก็มันก็มีมุมนั้น
แต่นี่ว่าพ่อก็จะไม่ถือไปเชื่อไหม พ่อก็จะไม่ยอมถือไปหรอก
ๆใช่ใช่พ่อไม่ถือ
แซวพ่อเขาประเมินแล้วว่าเราไม่ได้สนิท
เออ
หรือหรือกินอะไรกันบ่อยขนาดนั้นปะ
อืม
ต้องต้องให้พ่อเป็นคนประเมินแหละเพราะพ่อเขาสนิท
ใช่
ใช่
แต่ไม่เป็นไรนะ
คือ
มันไม่ใช่เรื่องใหญ่นะ เราแอบในกระเป๋าได้อะมันคือ
อ๋อจะให้ให้น้องแอบไปให้ให้เอฟเนี่ย
ก็เขาพูดว่าเขาเอฟบอกว่าเอฟจะแอบไปแล้วรอดูหน้าสถานการณ์หน้างานอีกทีนึง
แต่
ก็ลองลองห่อไปดิห่อทิชชู่ไป
ไม่แต่ว่ายังไงพอหน้าสถานการณ์มันต้องใช้อ่ะมันก็ต้องยืนยันอยู่ดีว่าเอฟเตรียมมาพี่หอม
มัน ก็คือว่าคนอาจจะวุ่นวายกินอะไรอยู่อะไรเงี้ยเออ
อยู่ดีก็ปนเลยหยิบเอาของเราขึ้นมาปนเลย
แต่ถ้าเอแต่ถ้าเอฟรู้สึกว่าเอ้ยมันน่าเกลียดให้เดินไปในครัวเขาแล้วหยิบสากขึ้นมา
เอามาทุบเหรอ
แป๊กแป๊กแป๊ก
คือหนูไม่ได้มองว่ามันเป็นปัญหาที่แบบว่าจะดูน่าเกลียดไงพี่หอมแต่ว่าเราอะมองว่าเออเราอะหวังดีกับทุกคนนะอย่างเงี้ย
อืม ดีดีดีความหวังดีของเราเป็นสิ่งที่ดี
แต่นี่ว่าเป็นความหวังดีที่ไม่ต้องทำ
อืม
สำหรับนี่นะ
เออ อืม
ไม่จำเป็น
ถ้ายิ่งบ้านเขามีที่หนีบอยู่แล้วนี่ไม่เป็นไรเลยเพราะว่าเอางี้ผู้ใหญ่อาจจะไม่ได้มองว่าที่หนีบปูอ่ะจำเป็นขนาดนั้นเข้าใจไหม
ใช่ อืม
คนกินปูก็ใช้มือแกะกันซะส่วนใหญ่
อืม
ใช่
อืม
ไอ้พวกที่หนีบเนี่ยจริงจังกับปูประมาณนึงที่มีที่หนีบอยู่อ่ะเป็นคนรักการกินปูประมาณนึง
คือถ้า คือถ้าวันนั้นพอไปถึงแล้วปูขนมาเยอะมากแล้วพ่อกับแม่เราอยากกินแต่ที่นี่มันไม่มีแล้วเขาต้องลำบากใช้มือแกะอันนั้นเราก็จะบอกเขาเองว่าเป็นไง
นี่ไง
หนูบอกแล้ว
มือเนี่ย
เออ
เออ
ไอ้เปลือกปูบาดนิ้วเลยเนี่ย
ใช่แต่ว่าไม่จำเป็นต้องเตรียมไปก่อนเพื่อป้องกันปัญหาไม่จำเป็นสำหรับพี่นะเพราะ
เออเออ เออ
อืม
หนูก็ไม่ได้ชอบกินปูอยู่แล้วด้วยเอาดี
เออหรือหนูเอาเอาไอ้ครีมหนีบแบบครีมช่างไปแทน
ใช่
ดูเออมันดูไม่ได้แบบจงใจว่าไปแตะปู
อ่ะ หนูเรียนเลือกวิศวะวิชาเลือก
แล้วเอาด้านที่ดีบ
เออเอาเอาครีมหนีบไปแทนเลย
เดี๋ยวคนก็ถามว่าหนูมีค้อนด้วยไหม
ๆเออ
มันจะง่ายกว่า
ไม่ไม่จำเป็นถ้าบ้านหนูจัดเป็น host อย่างเงี้ยว่าไปอย่าง
เออ
แล้วหนูมีที่หนีบปูไม่หมดอ่ะก็ลำบาก
เออ
อืม
แต่นี้เราไปในฐานะแขกอะค่ะ
แล้วแล้วสุดท้ายนี่ไปมาหรือยัง
เออ
ยังเราจะไปวันที่สิบแปดนี้อะค่ะ
เอาละเอาละ
เออไม่ต้องเอาไปไม่ต้องเอาไป
หรือไง
อ๋อโอเค
หรือหรือไม่ไม่มันว่ะเอาไปเลย
แต่ซ่อนไว้ในกระเป๋าเงี้ยเหรอ
เออซ่อนไว้ก่อนแล้วมาอัปเดตด้วยว่าได้คว้าขึ้นมาเปล่า ถ้าเราบอกไม่เอาไปเรื่องก็จบวันนี้
เออ
อ๋
ใช่ปะล่ะ
เออ
อ
เพื่อสงกรานต์เราจะได้มีเทปรอให้ติดตามไง
งั้นรอไป
เอาไปใส่กระเป๋าไป
เอาไปใส่กระเป๋าไปแล้วดูดิว่ามันจะต้องใช้ไหม
ใส่กระเป๋าไป
เออแล้วแล้วดูว่าสมมติถ้ามันจำเป็นแล้วอีที่หนีบปูของเราเนี้ยมันส่งผล
เออ
อุ้ยหนูมีมีพอดีเลย
ดีไหม
มี
ค่ะ
เออ
ฮีโร่ฮีโร่
แล้วพ่อกับแม่จะยังไง
เออ
เพื่อนพ่อแม่จะยังไง
ได้ค่ะ
เออต้องอย่างนี้
<laughs> อย่าไปบอกพ่อแม่เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อแม่จะคัดค้าน
ใช่
เออ
เราบอกไม่เอาไปก็ได้แต่เรามีอยู่ในกระเป๋าแล้วเราเล็งสถานการณ์ให้ดี
อันนี้ในแนวการทดลองนะว่าเออถ้าอยากรู้จะยังไงต่อ
เออ ใช่ใช่ใช่
แต่
ดีๆนะดีๆแต่ตอนควักขึ้นมาดูจังหวะดีๆนะ
ได้ <laughs>
เออ
ไม่พอไปถึงล่วง
เราต้องควักไม่ให้เขาเห็นใช่ไหมคะ
ไม่สิมันมันต้องดูสถานการณ์
ไม่แล้วมันมันดูหน้างานสถานการณ์เออถ้าเขา
ใช่
อ๋อ
วุ่นวายกันอยู่ไม่มีใครสนใจเราเลยเราหยิบควักได้
โหแบบ ใช่หรือว่าถ้าแบบโอ้โหแกะกันไอ้ปูนี่มันแกะยากจังเว้ยมันเอ๊ะมันก็ทะดา
โอเค ได้
ว้ายติดมาพอดี
โห acting แย่มาก acting แย่มากเติ้ล
เล่นไงให้จับได้ไงถูกไหม
เออให้วิธีการ present เราก็ต้องต้องเตรียมไปนะว่าอุ๊ยนี่ไงหนูคิดไว้แล้วเชียว
เออ
หรือเราจะซื้อปูมาไปสักตัวสองตัว
อ่าอ่าถ้างี้จบถ้าเรามีปูไปเองจบ
เออ
เพราะเราเรามีสิทธิ์แล้วคราวนี้
เขา แต่เขาไม่ชอบกินปูอยู่แล้วไง
ปูนึ่งเขาสองตัวไปแวะตลาด
แต่มัน ไม่แต่มันก็คือแบบมึงเอามาแค่สองตัวเองคนเป็นสิบคน
เออว่ะ
เก็บที่หนีบปูไว้
อยากจบปัญหาคือไม่ต้องเอาไปแต่ถ้าอยากสนุกอยากลองทดลองดูเอาไป แค่นี้แหละถ้า
ได้
ใช่
ชีวิตมันยังไม่มีอะไรให้มันสนุกพอก็
ค่ะ
มัน
ลองเอาไป
เราต้องทำงานทดลองไม่งั้นเราไม่รู้หรอกมันจบยังไงมันค้างคา
ใช่ เออ
แล้วพอเอาไปใช้หนีบบนโต๊ะเว้ยเจ้าบ้านเก็บนึกว่าของเขาไม่คิดว่าแขกจะพกมา
สรุปเขาเตรียมไว้ให้ทุกคนคนละหนึ่ง
อืม
เดี๋ยวให้ให้เบิร์ดรอติดตามด้วยนะว่าปาร์ตี้ปูเนี่ยสุดท้ายจบยังไงที่หนีบอันนี้
เออเออเออน่ารักดี
อืม
ได้ค่ะ
ครับ
อ่ะโอเค
พกไปหมดน้ำจิ้มเนี่ยเขาบอกพกไปหมด
พกไว้ให้หมดเหรอ
ที่หนีบปูน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มซีฟู้ดอะไร
โอ้ยเอาน้ำจิ้มไปเองด้วย ไม่ไว้ใจน้ำจิ้มเขา ขอเอาน้ำจิ้มอร่อยของเราไปเองโอ้โหมึงโทษนะมึงซื้อปูเหอะค่ะ
มึงมีความตั้งใจในการจะกินปูเยอะมาก
ใช่ซื้อปูเถอะค่ะซื้อปูไปเลยถ้างั้นน่ะ
เออ เอออ่ะโอเคนะเอฟ
ค่ะสรุปแล้วที่หนีบปูหนูผิดไหมคะ
ไม่ผิดเลยไม่ผิดเลยแล้วพี่ว่า
ไม่ผิด แล้วก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่
สมควรเอาไปด้วย
โอเคค่ะขอบคุณนะคะที่เข้าข้างหนู
ดีมากลูกสู้ลูก
โอเค
คุยกันได้ทุกรุ่นคุยกันได้ทุกเรื่องแล้วก็อย่าลืมอะไร
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเรา
กดตรงไหน
ฮะต้องให้บอกอีกเหรอกดตรงนี้มั้งอ่ะไม่ใช่มีอะไรให้กดก็ฝากกดหน่อยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
พุธทอล์คพุธโทรอย่าลืมโทรนะ